รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกๆรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ กว่าจะได้มาลงทิศมาเท่าไหร่ ล้มล้มแล้วลุกสร้างทำด้วยใจ กว่าจะมีเส้นทางของตัวเอง ผู้คนมากมายบนหนทางชีวิต ออกเดินอย่างไรจุดหมาย จะพาไปมองบอกและชี้ทางให้ สั่งหวังเพิ่มกำลังใจ พวกเราพร้อมเป็น เข็มทิศอาชีพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเข็มทิศอาชีพ รายการที่จะชี้ช่องทางสร้างเสริมอาชีพให้กับคุณผู้ชม ได้นำไปต่อยอดพัฒนา เพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืนในอนาคต กับดิฉันฝ้ายธนวรรณเถามูลค่ะ และในวันนี้ค่ะฝ้ายจะพาคุณผู้ชมมาพบกับการทำเสื้อจากเส้นใยของผักตบชวา ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าบ้านหนองเครือบุญ ตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะต้องบอกว่าบริเวณนี้นะคะ เขามีปัญหาเรื่องผักตบชวา ที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองมีปริมาณที่มากแล้วก็หนาแน่นค่ะ ส่งผลให้เกิดการขีดขวางการจราจรหรือว่าการสัญจรทางน้ำ การระบายน้ำก็ไม่ทัน ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม และที่สำคัญปัญหาใหญ่เลยค่ะ คือการขยายพันธุ์ของผักตบชวา ที่ในระยะเวลารวดเร็ว แล้วก็ยังไม่สามารถจัดการได้ค่ะ จากปัญหาเหล่านี้ค่ะ จึงเกิดเป็นแนวคิดในการแปรรูปผักตบชวา ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นประโยชน์ ซึ่งจะก่อให้เกิดการสร้างรายได้และรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย ในช่วงนี้ค่ะ เราจะไปฟังทัศนะของผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับก็ แนวคิดเรื่องการจัดการผักตบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนโยบายของรัฐบาล นะครับจริงๆถ้าเราเราเราดูย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีเราจะเห็นว่านโยบายรัฐบาลหนึ่งใน นโยบายที่สำคัญที่สุด คือเรื่องการกำจัดผักตบ นะในคูคลองถามว่ากำจัดทำไม เพราะว่าผักตบเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำ ซึ่งถ้าเราเราย้อนกลับดูให้ดีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ้าเป็นปีคศก็คือ สองพันสิบเอ็ด นะครับ เอ่อเรามีความเสียหายจากปัญหาการน้ำท่วมเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านในปี ห้าสี่ นะครับ ซึ่งมวลน้ำเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ล้านคิว ปัญหาหนึ่งที่เป็นหลักของของนั่นเลยก็คือเรื่องของ พืชขวางทางน้ำบางครั้งพอลอยไปติดสะพานแล้วก็ขวาง นะครับนั่นคือภาพใหญ่ที่รัฐบาล ก็ใช้หลายหน่วยงานทั้งหน่วยงานทหารชลประทานนะครับหน่วยงานโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยหลายหน่วยงานที่ลงมาจัดการ นะครับเมื่อส่งอันนี้เป็นงานส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับจากนโยบายรัฐบาลการร่วมปฏิบัติการมีทั้งกรมเจ้าท่ากรมอะไรต่างๆเนี่ยเยอะเยอะมากนะครับรวมถึงท้องถิ่นต่างๆด้วยในการจัดการผักตบ เมื่อลงมาในเชิงคำสั่งนะครับอันนี้ท่านนายกผ่านรัฐมนตรีมหาดไทยผ่านกรมโยธาธิการและผังเมือง นะครับลงมาดูในเรื่องการจัดการผักตบเราก็แบ่ง แบ่งในแบ่งการจัดการผักตบเนี่ยเป็นหลายรูปแบบนะครับหนึ่งการบูรณาการโดยใช้ทีมทำงานเนี่ยก็คือการทำงานแบบทีมเข้มข้นเนี่ย ในการที่จะไปหาโดยโดยเอานโยบายส่วนกลางมาทางทางกรมโยธาก็ทำแอปพลิเคชันเพื่อระบุพิกัด ของผักตบต่างๆทั้งหมดนะครับเราเองก็ชี้เป้าก็คือทางกรมชลประทานข้อข้อดีก็คือว่าวันนี้ไม่ปล่อยผักตบผ่านประตู นะครับในเชิงชุมชนเราก็บอกว่าแต่ละอำเภอนะครับทำพิกัด ของผักตบแล้วก็ช่วยกันดูแล ผักตบเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่ากำจัดไม่หมด นะครับเพราะหนึ่งต้นหนึ่งดอกเนี่ยขยายได้ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น เป็นเป็นปัญหาในการจัดการเยอะยากมากสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือให้ผู้นำชุมชนตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันท้องถิ่นคืออบต.หรือเทศบาลนะครับบูรณาการร่วมกันแล้วก็บางครั้งก็จะใช้เครื่องมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากจากโยธาธิการจากกรมชลประทานจากกรมเจ้าท่าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา ลงขันลงลงเรียกว่าลงแขก จัดการนะครับอันนี้ก็ทำให้ระบบน้ำหมุนเวียนดีขึ้นในใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็คือทำได้ดีมากๆนะครับแต่ก็ถามว่า มันมันคลาดสายตาไม่ได้เลยไง หยุดการจัดการเมื่อไหร่ก็ทำไปอันนี้มันก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการก็คือเอามาแล้วเราก็จะมีกรมพัฒนาที่ดินเอามาเรื่องของการทำปุ๋ย ทำปุ๋ยนะครับเอ่อหลายหน่วยก็มามาย่อยมาทำโรงงานแต่ว่าเราคิดว่าการจัดการที่ง่ายที่สุดก็คือการทำปุ๋ยเอาขึ้นมากองแล้วก็ใส่พอดอนะครับในการที่จะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เป็นปุ๋ยซึ่งก็ทำได้ดีในหลายชุมชน เอ่อความสำเร็จเนี่ยต้องกราบเรียนว่าชุมชนเป็นหลัก นะครับถ้าขาดการเฝ้าระวังไม่ช่วยดูแลไม่มีทางการจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ครับผมก็ อีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวที่หลายจังหวัดทำกันอยู่แล้วก็คือเรื่องของการที่เอาแนวคิดในการแปลผักตบ มาใช้ประโยชน์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สองสาม แนวทางก็คือหนึ่ง เอาตัวผักตบเองเนี่ยมามารีดเป็นเส้นเลย แล้วก็ทอเป็นเครื่องมือแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นสาร นะครับก็คือไปอบไดทำให้แห้งแล้วมาทำเป็นเครื่องเครื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่ง ก่อนหน้านี้สักสักสิบปีเนี่ยก็จะทำเรื่องพวกนี้เยอะ นะครับแต่พวกนี้ การจัดการการอบแห้งการดรายต่างๆเนี่ยต้องทำให้แข็งแรงเพราะฉะนั้นไม่งั้นเนี่ย มันจะจัดการได้ไม่มันจะเกิดเชื้อรา นะครับก็มาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกอันนึงที่มาใช้ก็คือ เรื่องอันนี้มันมันสูงขึ้นมาอีกก็คือ มีหลายหน่วยจริงๆแล้วมีหลายหน่วยงานนะหลายชุมชนที่มีความคิดก็คือเอาผักตบมาทอเป็นเสื้อผ้า แล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดต้องต้องอัพมาอีกชั้นมันมีกระบวนการที่สอดเข้ามาเยอะนะครับตั้งแต่การทำเส้นใย นะครับก็มีหลายภาควิชาการมาทำเรื่องเส้นใยเส้นใยเสร็จแล้วก็ไปทำเป็นเส้น นะครับที่บางไทรก็มีทำที่นี่ก็มีทำนะครับก็เป็นการทำเส้นต่างๆเนี่ยแปรรูปถามว่าทำไมใช้ผักตบจริงๆแล้วมีแนวคิดเสนอว่าใช้ใบเตย ใบเตยก็ทำเสื้อผ้าทำเป็นทอผ้าได้ แต่ เริ่มจากวิธีคิดก็คือว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีต้นทุน ถ้าท่านปลูกใบเตยท่านต้องลงทุนปลูกต้องใช้ปุ๋ยต้องใช้น้ำใช้อะไรต่าง แต่ผักตบเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีต้นทุน นะครับ ไม่มีต้นทุนเพราะฉะนั้นการการแปรรูปผลิตภัณฑ์เนี่ยมามาใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ มันทำให้ต้นทุนมันถูกลง นะครับแล้วก็แปรรูปเราก็ใช้เครื่องมือที่มีอยู่เช่น แทนที่เราจะต้องตั้งโรงงานทอเส้น เรามีโรงงานทออยู่แล้วเราก็ขอ ในการแปรรูปเราก็ทำเส้นใยนะครับโดยมีทางวิทยาลัยออกแบบหน่วยงานที่ออกแบบเครื่องใยแล้วทดลองผ่านแล้วในหลายปีที่ผ่านมาเพียงแต่ว่ามันอยู่บนหิ้งไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือบางหน่วยงานชุมชนไปใช้ประโยชน์เราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาแล้วขยายความคิดในเชิงชุมชนคือเริ่มจากการวิธีการรับซื้อ พอรับซื้อปั๊บทุกคนเห็นละ ถ้าอยู่ดีบอกว่าให้ทุกคนช่วยเก็บผักตบ ไม่มีใครเก็บหรอกครับ อันนี้ยืนยันว่ายากนะก็ก็มีแต่อาจจะน้อยแต่บอกว่า เปลี่ยนผักตบให้มีค่าใครใครตีผักตบแห้งทำเส้นใยมามาขาย อ่า ตันละสี่ร้อย ห้าร้อยเอ๊ะ ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะสองผักตบก็ไม่ต้องหาใช่ไหมครับต้องต้องแยกระหว่างความคิดนะครับว่า ผักตบเหล่านี้ไม่ได้สร้างภาระให้กับชุมชนเพิ่ม เพราะผักตบเรามีต้องมีการจัดการอยู่แล้วนั้นเรามาเป็นเส้นปั๊บคิดต่อเราก็ให้คำแนะนำเพราะว่ามีไอเดียว่าเฮ้ยถ้าจะต้องตั้งโรงงานมาทำเส้น เราต้องใช้เครื่องจักรอีกเยอะต้องลงทุนสูง ก็ไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการอีกก็บอกโอเคงั้นงั้นก็หาพื้นที่ทำพอจะมาทอง่ายแล้วอันนี้ บังเอิญเนี่ยมีข้อเสนอแนะคือกลุ่มที่มาที่ภาชีก็คือว่ามีกลุ่มทอผ้าทอขาวม้าอยู่ที่ภาชีโอเคงั้น งั้นเรา ไม่ใช่อยู่ดีๆไปบอกเขาเปลี่ยนนะฮะ วันนี้การทำงานกับทุกชุมชนต้องสร้างความเข้าใจเห็นประโยชน์ร่วมกันเราตั้งตอนแรกผู้นำก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจ นะครับพอเราทอเสร็จออกมาเป็นผืนเมตรหนึ่งห้าร้อยก็มีคนถามผมนะฮะ มีท่านผู้นำท้องถิ่นถามผมว่าผู้ว่า มันแพงเหลือเกินอ่ะซื้อไม่ไหวชาวบ้าน ผมตอบเขาว่าผมว่าไม่ได้ทำให้ชาวบ้านใช้ ผมอยากให้เขาขายได้ราคาแล้วเขาได้ตังค์ เข้าใจไหมฮะเขาได้ตังค์มากเขาอยากซื้ออะไรเขาซื้อได้ แต่เขาทอผ้าขาวม้าวันนี้ วันหนึ่งร้อยสองร้อยเขาอยู่ไม่ได้ นะครับนั่นคือเหตุผลว่า เปลี่ยนจากที่คุณได้ราคาแล้วเอ้ยวันนี้คุณได้รายได้เพิ่มขึ้นคุณเปลี่ยนมาทออันนี้ดีไหม ก็ทำงานใกล้เคียงเดิม จริงไหมครับแต่อย่าลืมนะครับทั่วโลก handmade ดีกว่าคุณทำจากโรงงาน สองชาวบ้านซื้อไม่ได้โอเคมันแพง แต่อย่าลืมนะครับวันใดที่คุณลดราคาสินค้าเมื่อไหร่ คุณทำลายตลาดตัวเอง สิ่งที่ผมพยายามบอกเขาว่าอย่าลดราคาก็คือว่า อย่าลดราคาเพราะเป็นการทำลายตลาดสอง ถ้าคุณใส่คุณใช้ผ้าผลิตภัณฑ์วันนี้คุณเดินไปที่ไหนในประเทศไทย คุณว่าเขามีไหมครับ อย่างแทบมันมันมีครับแต่มันน้อยมาก มันมีผมเรียนแล้วว่ามีบางชุมชนที่ทำอยู่แต่ว่ามันน้อยมากซึ่งมันจะเป็นมันพราวอ่ะมันภูมิใจวันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ผักตบ ใช่ไหมครับสอง ต้องคิดว่าทุก ทุกบาทที่ซื้อนั่นคือเงินที่กลับไปที่ชุมชน ผมไม่ได้บอกว่าชาวบ้านซื้อไม่ได้หรือไม่อยากให้ชาวบ้านซื้อแต่ผมอยากให้เขาเปลี่ยนวิธีคิดว่าถ้าเขาลดราคาแล้วให้ชาวบ้านซื้อได้ นั่นคือการทำลายตลาดของผักตบ นั่นคือเหตุผลนะครับอ้าวพอคร่าวๆนะฮะพอมาเรื่องชื่อถามว่าชื่ออะไรจริงๆแล้วเราทำผลิตภัณฑ์หลายตัวเราบอกว่าถ้าจะสร้าง ถ้าเราสร้างชื่อผลิตภัณฑ์เยอะๆการจดจำมันก็ยากผมก็บอกว่า ทุกอย่างที่สร้างในอยุธยาขอให้ใช้คำว่าอโยธยา เอ่อทำไมไม่ใช้อยุธยาอโยธยามันดูดูคลาสสิก นะครับแล้วถามว่าทำไมมีภาชีก็ แหล่งกำเนิดของผลิตภัณฑ์นั้นมาจากไหน นะเรามีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเราทำสาโท ที่ เต่าเล่าเราใช้คำว่าเต่าเล่าอโยธยา เพราะ สาโทเนี่ยมาจากตำบลเต่าเล่า ตัวนี้มาจากอำเภอภาชีเราก็บอกว่าภาชีอโยธยา เรานี่คือวิธีคิดของการสร้างแบรนด์
จากนโยบายของรัฐบาลนะคะในการที่จะกำจัดผักตบชวา ซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำรวมไปถึงการก่อให้เกิดการสัญจรต่างๆที่ไม่สะดวกแบบนี้เนี่ยจึงเกิดเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาเพื่อให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นทั้งการทำปุ๋ยค่ะการนำมาอบแห้งทำเป็นกระเป๋าแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ก่อให้เกิดราคาที่สูงจึงไม่เกิดแรงจูงใจให้กับชาวบ้านในการที่จะเก็บผักตบชวาค่ะ จึงทำให้เกิดแนวคิดในการรับซื้อผักตบชวาจากชาวบ้านนะคะในราคาตันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทรวมไปถึงการนำเส้นใยของผักตบชวามาทอเป็นผ้าสวยๆค่ะแต่กรรมวิธีต่างๆในการทอผ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ
วิถีชีวิตของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็คือจะเป็นวิถีชีวิตของชาวริมน้ำแล้วก็มีแม่น้ำลำคลองภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในการ ทำการเกษตรนะคะทำนาเป็นส่วนใหญ่ คือแม่น้ำลำคลองพวกนี้ก็จะได้ได้ประสบปัญหาในเรื่องของผักตบชวาซึ่งซึ่งมากีดขวางในการเดินเรือของของการขนส่งทางทางการเรือนะคะแล้วก็เป็นผักตบชวาที่เข้ามามาอยู่ในคลองที่ใช้ในการเกษตรก็คือชาวนาก็จะสูบน้ำเข้านาตัวต้นผักตบชวาเนี่ยจะแย่งน้ำนะคะน้ำที่ใช้ในการเกษตรก็จะน้อยลงปัญหาของผักตบชวาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เลย ได้มีแนวคิดจากท่านผู้ว่าว่าให้ชาวอำเภอภาชีนะคะเก็บผักตบชวาขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้นำผักตบชวามาทำเป็นผ้าทอมือผักตบชวาก็เลยรวมกลุ่มของกลุ่มผ้าทอผ้าขาวม้าอยู่แล้วก็คือนำเส้นใยของผักตบชวานะคะมาพัฒนาเป็นผ้าทอมือของผักตบชวาอีกต่อไปค่ะจากที่ได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ว่านะคะทางกศน.อำเภอภาชีก็ได้นำ มาพัฒนาเป็นหลักสูตรการทอผ้าผักตบชวาทีนี้ว่าเรื่องของการฝึกอาชีพเนี่ยกลุ่มที่เรามีกลุ่มอยู่แล้วก็คือกลุ่มทอผ้าบ้านหนองเครือบุญก็มีทักษะในเรื่องของการทอผ้าคือเรามีเขาเรียกกลุ่มในชุมชนที่แข็งแรงท่านผู้ว่าก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็น กลุ่มที่สามารถขับเคลื่อนการนำผักตบชวามาแปรรูปได้ทางกศน.นะคะก็ มีบทบาทหน้าที่ในการจัดฝึกอบรมเพื่อที่จะพัฒนาอาชีพแล้วก็สร้างนวัตกรรมเรื่องของเส้นใยผักตบชวาให้กับกลุ่มทอผ้าบ้านหนองเครือบุญได้พัฒนาเป็นอาชีพหลักจริงๆต่อไปค่ะจากการที่ทางกศน.ได้มาฝึกอาชีพในการทำผ้าผักตบชวาให้กับกลุ่มนะคะก็คือตอนนี้ที่มองเห็น ประโยชน์ในชุมชนก็คือทาง ทั่วประเทศให้ความสนใจในเรื่องผลิตภัณฑ์ของกลุ่มศูนย์ฝึกมีชีวิตว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดโลกร้อนช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะการกำจัดผักตบชวาของอำเภอภาชีเดิมที่เราเป็นกลุ่มทอผ้าบ้านหนองเครือบุญเป็นการทอผ้าจำหน่ายในระดับของผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะแต่ปัจจุบันการสร้างรายได้จากผักตบชวาก็ทำให้เป็นที่สนใจของ ประชาชนทั่วประเทศแล้วก็หลั่งไหลกันมาในเรื่องของการศึกษาดูงานทางกลุ่มอาชีพจากเดิมที่เป็นแค่ชาวบ้านทอผ้าธรรมดาปัจจุบันนี้ก็ได้นำความรู้ถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านนำความรู้ให้กับประชาชนที่รวมกลุ่มกันมาศึกษาดูงานการแปรรูปผักตบชวาไม่ว่าจะเป็นผ้าทอมือผักตบชวาหรือจานจากผักตบชวา สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ
คือว่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าบ้านหนองเครือบุญนี่นะคะ เดิมทีสมาชิกที่ทอผ้าขาวม้าเนี่ย เขาจะทอผ้าไหมก่อนนะคะ โดยรับเส้นไหมจากพระราชวังสวนจิตรลดา พอทอได้แล้วก็ส่งกลับเข้าวัง ต่อมาคนที่ทอผ้าไหมได้เนี่ยก็คิดอยากจะหารายได้ไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เลยคิดการทอผ้าขาวม้าขึ้นนะคะ ก็หาครูมาสอน เราก็ทอผ้าขาวม้ากันได้ กลุ่มของเราจากการทอผ้าขาวม้าขายเป็นผืนๆแล้วนะคะ มีการแปรรูปด้วย ต่อมาจากแนวคิดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ร่วมกับคุณครูเต้ย ครูกศน.อำเภอภาชี ก็ได้คิดวิธีการ นำผักตบชวามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็ด้วยการ นำเส้นใยผักตบชวานะคะ มาทำเป็นเส้นด้าย แล้วก็ส่งมาให้สมาชิกกลุ่มเป็นผู้ทอ การทอผ้าผักตบชวา วิธีการก็เหมือนกับทอผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่เกิดขึ้น คือผ้าจากเส้นใยผักตบชวาค่ะ แล้วจาก ทอเป็นผืนผ้าได้แล้ว ก็มีการแปรรูปเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีของใช้อื่นๆเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นพวงกุญแจ หรือว่ากระเป๋าโทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์นี่ค่ะ แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเป็นแบบอื่นๆอีกค่ะ
ขั้นตอนการทำผ้าขาวม้านะคะก็คือเราจะตั้งหลอดหลอดที่เราจะมาขึ้นหาความยาวความกว้างให้ได้ตามความต้องการของเราเราตั้งหลอดหาตาหาลายแล้วเราก็เดิน เดินตามแค่นะคะให้ได้ความยาวความกว้าง เสร็จแล้วเราก็เก็บม้วนใส่ภาชนะอย่าง กระมังหรืออะไรก็ได้แล้วเราก็มาร้อยฟันหวีพอร้อยฟันหวี เสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็คือถักตะกอที่เหยียบสลับมาค่ะสลับขึ้นสลับลงแล้วทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ไปดึงให้มันตึงให้สม่ำเสมอแล้วเราก็ใช้กระสวยใช้หลอดกอทอมาหลอดทอก็มีอีกอย่างหนึ่งหลอดขึ้นก็อีกอย่างหนึ่งค่ะมันจะแตกต่างกันทีนี้เราก็ได้ความต้องการของเราเราก็มา พุ่งกระสวย เหยียบสลับขั้นตอนการผลิตก็คือเราจะเอา ลายไหนความยาวเท่าไหร่เราก็ตามต้องการของเราอะค่ะคือเส้นใยผักตบชวามันจะนิ่มแล้วมันจะเป็นขุยมันจะไม่เรียบเหมือนผ้าขาวม้าค่ะแต่วิธีการทอก็เช่นกันค่ะทำเหมือนกันทุกขั้นตอนนะคะก็เปลี่ยนจากเส้นใยของผ้าขาวม้าแล้วก็ไปใช้เส้นใยของผักตบอะค่ะ
จากเดิมนะคะ มีอาชีพค้าขายอยู่แล้ว พอมีเวลาว่าง ก็มาลองดูป้าพวกป้าๆที่เขาทอผ้าขาวม้ากัน ก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำได้ เลยหัด เลยหัดขึ้นกี่ทอดู ทีแรกก็กระท่อนกระแท่น ทอได้ขาดอะไรตลอดเวลา <laughs> ต้องอดทนทำไปเรื่อยๆ ความชำนาญ ในการทอก็ กว่าจะทอเป็นสองเดือนสามเดือน ถึงทอเป็นทอได้คล่อง พอทอเริ่มเริ่มทอไปเรื่อยๆ ได้มีรายได้เข้ามามีออเดอร์สั่ง มีรายได้เพิ่มก็ ทำเป็นหลักเลยทีเนี้ย พัฒนาไปเรื่อยๆ จากผ้าขาวม้า มาเป็นผ้าผักตบ ตอนนี้เราก็ทอ ผ้าผักตบชวาอยู่ ซึ่งรายได้ก็ ดีกว่าทอผ้าขาวม้า เพิ่มขึ้น เป็นรายได้ที่เราภูมิใจมาก ทำให้เรา พัฒนาจาก ผักผักตบเป็นขยะ แล้วเราทำเปลี่ยนมาเป็นเส้นใย สำหรับทอผ้าอย่างเงี้ย ทำให้กลุ่มเรามีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น เราก็ภูมิใจมากเลย สำหรับงานทอผ้าผักตบชวาตัวนี้
ค่ะ ถ้าสนใจศึกษาดูงานหรือเรียนรู้หลักสูตรการทอผ้าจากผักตบชวานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่กศน.อำเภอภาชีค่ะ ของเรานะคะ จัดการเรียนการสอนให้ฟรีสำหรับประชาชนทั่วประเทศเลยค่ะ ส่วนการศึกษาที่ จากในระบบหรือทางกศน.เองนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อที่กศน.อำเภอภาชีได้ในเรื่องของการศึกษาดูงาน เรามีหลักสูตรมากมาย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เช่นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าทอมือจากผักตบชวา แล้วก็จานผักตบชวาค่ะ ยังไงสนใจติดต่อได้ที่กศน.อำเภอภาชี แล้วก็เพจของกศน.ตำบลไผ่ล้อม อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็เบอร์ครูนะคะ ครูเต้ยนะคะ ครูกศน.ตำบลไผ่ล้อม เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หก เจ็ด แปด ค่ะ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะคุณผู้ชมจากวัชพืชทางน้ำที่ไม่มีใครต้องการ สามารถแปรรูปให้กลายเป็นเสื้อผ้าสวยๆได้ เกิดมาเป็นจาน เกิดมาเป็นกระดาษ และยังทำให้เกิดเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพ ให้กับคนในชุมชนได้มีงานทำแล้วก็เป็นรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวได้ด้วย ที่สำคัญยังช่วยในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้เป็นการช่วยกันในการสร้างเศรษฐกิจภาคประชาชน ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะต้องบอกว่าแนวคิดเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถขยายเข้าสู่วงสังคม แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยเข้มแข็งได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำแนวคิดนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะคะ และในวันนี้ค่ะ รายการของเรานะคะ เข็มทิศอาชีพก็หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือถ้ามีข้อเสนอแนะก็สามารถส่งมาได้ตามหน้าจอที่ขึ้นตอนนี้เลยค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ ฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพอะไรที่น่าสนใจ ต้องห้ามพลาดกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยังมีชีวิต ยังมีเรี่ยวแรงมีลมหายใจ ต้องสู้ต่อไป จะยังไงจะไม่ยอม ไม่หยุดฝัน เพื่อคนที่รัก คนที่รอคอยอยู่ ข้างหลัง บนเส้นทางฝัน ยังคงมีทิศทางที่ชัดเจน จะไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแน่ไม่ยอมแพ้ ไม่มีข้อแม้ เพราะรู้ว่าในสักวัน ฝันต้องเป็นจริง เข็มทิศอาชีพ